อีกทีได้ไหมพี่
Boswellia sacra
บอสเวเลียสาขาตระกูลไหนไม่รู้พี่
เป็นพวกไม้ยางหอมครับ Burseraceae
ยังหอมนี่เหรอพี่
ครับ
สวยเนาะมันเหมือนอารมณ์แบบขอจับกระถางนะพี่
เชิญพี่
เหมือนเป็นทรงไม้ทะเลทรายเลยเนาะ
อืมพวกนี้มันจริงมันก็มาจากพวกที่แห้งๆแหละครับ
อ๋อครับ
แต่จริงๆถ้าเป็นไม้ทรงพุ่มอะครับโตไปมันก็จะเป็นต้นที่แบบเป็นพุ่ม
โอ้ แต่เป็นก้านเดียวนี้ก็เท่เนาะทรงแบบอารมณ์แบบจัดแจกันญี่ปุ่นเลยเนาะ
ๆใช่แต่ว่าแต่ว่าจริงๆพวกจริงๆพวกนี้คือตัดตัดแต่งได้พี่
มาจัดแจกันญี่ปุ่น ครับอารมณ์บอนไซก็ได้เนาะผมว่าเนาะ
ตัดแต่งให้เขาเป็นแบบอืมหรือถ้าเกิดทำเป็นทรงตกกระถางอะไรมันก็แล้วแต่จินตนาการเลยครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อทรงคาเทสไปเงี้ยเนาะพี่
ใช่เรียกเรียกว่ามันทำเป็นบอนไซได้อย่างนั้นแล้วกัน
ครับ อันนี้เปิดเปิดราคาประมาณไหนพี่
อันนี้กิ่งชำอันนี้ห้าร้อยพี่
ห้าร้อยโอ้ราคาก็ไม่แรงนะเป็นทรง
ครับถ้ากิ่งกิ่งชำจะไม่แรงครับถ้าเป็นไม้เมล็ดก็จะประมาณคูณคูณสองครับผม
ครับผม อืมครับผม
ครับใช่
ฮาชิโบเดียม มีชื่อชื่อ
ตัวนี้เป็นพันธุ์ผสมครับตัวนี้เป็น Densiflorum Brevico
ชื่อ อ๋อครับ โอ้โหตายเลยผมตายไปเลยตัวเนี้ย
เป็น Brevico กับ Densi
<laughs> ครับ
เขาเรียกกันเรียกเรียกว่าไฮบริดเป็นพันธุ์ผสมไฮบริดอะเบวี่เดนซีอย่างเงี้ยพี่ครับก็คน
ไฮบริดแล้วนะพี่เนาะ อันนี้ก็คือไอ
ที่เขาอยู่เขาจะจำได้
ครับผมอันนี้ โซนพาชีหมดเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
ราคาประมาณเดียวกันไหมพี่
อ่าประมาณพันห้าครับใช่ครับ
พันห้าเท่ากันนะพี่ ไม่เท่ากัน
เอ่อเท่ากันหมดพี่สามต้นนี้พันห้าเท่ากันหมดครับ
เท่ากันหมด อืมเออข้างบนก็สวยนะผมว่านะ
ใช่
สวยเลย อืม
เอ่อมีหญิงมีชายพี่ถ้าต้นสูงๆนั่นผู้หญิง
ผู้หญิง ครับ
ถ้าต้นที่เล็กๆผู้ชาย แต่ไม่ใช่เสมอไปนะครับอันนี้คือบังบังเอิญบังเอิญมันมาเป็นอย่างนี้เฉย
อืม ไม่ใช่เสมอไปใช่ไหมพี่ พอดี บังเอิญเป็นอย่างนี้พอดี
ใช่
มันเป็นทรงคอมแพคนี้เนาะ
ครับมันจะประมาณ
เอ๊ะแต่แต่พืชประมาณอย่างนี้ก็คือน่าจะเลี้ยงในในร่มไม่ค่อยดีป่ะพี่
อืมเรียกว่าไม่ได้เลยดีกว่าพี่
เนาะทะเลทรายเนาะ
ครับเอาไปวางเอาไปวางชั่วคราวอะได้แต่ฟอร์มเขาก็จะเสีย
แดดสำคัญ แล้ว ต้องเอามารับแดด
แล้วระยะยาวก็ตาย
อ๋อครับแดดร้อยดีกว่า
เอ่อเรียกว่า
ก็ไม่ได้เหรอ
ถ้าแดดร้อยแต่ฝนไม่ร้อยก็พอได้ครับแต่ถ้าแดดร้อยฝนร้อยแบบกทมเลยไม่ไหวครับเพราะบ้านเรามันร้อนชื้น
อ่า ตายอ๋อ ครับ
แล้วปริมาณฝนบ้านเราช่วงเยอะมันก็เยอะจริง
ครับอันนี้ราคาตามป้ายเลยนะพี่เนาะ
ๆครับผม
พันสองอย่างต้นต้นนี้เท่าไหร่พี่พอกันเปล่าพี่
ไอ้ต้นใหญ่อะต้นใหญ่นี่เออก็พันสองเท่ากันพี่มันตัวเมีย
อ๋อครับ โอ้สวยนะพี่เนาะโอ้มีความสวยของมันว่ะ
ครับ ใช่
ก็เป็นทรงคอมแพคเนาะไม่กินพื้นที่เนาะ
อืม
คอนโดนี้ได้เลยนะผมว่าเนาะ
ได้ครับได้แต่ว่ามันก็ใหญ่ได้อีกนะพี่มันก็ใหญ่ได้อีกพอสมควรเลยครับ
เหมาะเลยอะ ครับ ตามขนาดนี้เนาะขนาดอาหารของเขา
ไดโชโตมาครับ
อ๋อเป็นตระกูลอะโลอะโลเวลา อะอะโลเวล่า
เออเป็นเป็น tree aloe ครับใช่เป็นคือพวกพวกนี้มันอโลมันเป็นชื่อแหละครับ
ทรงต้นไม้เหรอพี่
ใช่เป็นอโลที่สามารถขึ้นเป็นต้นได้ครับมีความเป็นเนื้อไม้
อืม เพราะว่าดูเอาผมจับกระถางนะพี่เพราะว่าเพราะว่า
เชิญครับเชิญ
ต้นมันนี้ก็คือแบบว่า ไม่เหมือนทรงอะโลเวล่าทั่วไปอ่ะ
ครับมันขึ้นได้อีก
ครับ
มันคือสุดท้ายสุดท้ายแล้วแบบเรียกว่าเขากลายเป็นเนื้อไม้ได้จริงๆครับกลุ่มนี้เขาจะเรียก tree aloe
คือเป็นเนื้อไม้ไปเลยนี่เหรอพี่
ปัจจุบันใช่ปัจจุบันมีชื่อใหม่แล้วเลยอะคือเขาจะเรียกเป็นเป็น
ไอ้ยะ
เป็น genus Aloidendron
ผมตายไปเลยตอนนี้นี่ว่าอยู่ในชั่วโมงชีววิทยา
เขาเริ่มแบ่งสายแล้วมันจะมีอยู่สี่ตัวครับสี่ชนิดที่เมื่อก่อนเป็นอโลแล้วปัจจุบันแยกออกมา
ครับผม อืม ครับแต่นี่คือทรงแปลกเลยนะ
อลอยเดนโด
ไม่เคยเห็นเลยนะพี่
ครับมันมันสุดท้ายมันจะยืดเป็นต้นขึ้นไปก่อนครับแล้วถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็จะเริ่มแตกกิ่ง
ครับ อืม อันนี้เปิด เปิดราคาประมาณไหนครับเนี่ย
อันนี้หกร้อยห้าสิบครับ
โอ้ก็ไม่แรงนะ
ครับไม่พวกนี้ไม่ได้แพงมากพี่
เออ จับต้องนะพี่แล้วผมว่าเลี้ยงง่ายนะนะ
คือเพราะว่า ง่ายครับ
อืม
ตัวนี้ง่าย
เจอแบบอ่ะอย่างลานาต้าอย่างเงี้ย
ไอ้ลองจิสไตล่าครับฮะ
อ๋อ เป็นคริสด้วยใช่ไหมพี่ใช่ไหม
เออ elongata ใช่ elongata คริส
สมอง เหมือนแมม เหมือนแมมไม่เท่าคิดอะไรนะพี่ใช่ไหม
อ่ามันไอตัวนี้ที่เขาเรียกแมมแมมนิ้วทองอ่ะพี่
เมมนิ้วทองมันจะเป็น เป็นนิ้วนิ้วไม่ใช่เหรอพี่
จะพอเป็นคริสนะครับใช่
คริสใช่ไหมพี่ ไอ้ยะ อันนี้ราคาตามป้ายเลยป่ะพี่
ตามป้ายเลยครับ
ตามป้ายคือสองร้อยห้าสิบนะ
สองร้อยห้าสิบ กอใหญ่ๆเลยพี่
อ๋อเออก็ใหญ่ว่ะ นี่น่าจะก็
คือปกติที่เขาขายเขาจะชอบขายเล็กๆร้อยหนึ่งกันแต่อันเล็กร้อยหนึ่งคือแบบมันอย่างเงี้ยนี่ก็เอาไปเลยใหญ่ๆสองห้า
ครับ อืม โอ้โหขนข้างในขึ้นแน่นเลยนะ
ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยมันทำใหญ่ได้พี่
ขนแน่นเลยอ่ะ ครับผม
ที่มันไม่ต้องมันมันแบบคือบางชนิดมันใหญ่แล้วมันจะเน่าใน
อืม
ไม้คริสอะนะครับแต่ตัวนี้ไม่เป็น
โอ้ โอ้สวยว่ะ นี่สวยเลยอะ อันนี้มีน้อยเลยนะพี่
ไอ้นะครับ
อันนี้มีน้อยเลยอ่ะ นี่อันนี้ชื่อชื่ออะไรนะพี่
ครับ ไอ Astrophytum
แอดออกไปทรงเป็น
myrio
อืมเป็นแอดโตตระกูลหนึ่ง
เป็นแอสโตครับ Astrophytum myriostigma
อืมไมโลสติกมาก สวยเหมือนกันนะพี่
ครับตัวนี้บางทีก็มันมีหน้าตาหลากหลาย
ไม่เห็นเคยเคยเห็นอีกสีหนึ่งอ่ะพี่
สีเขียว
ครับ แล้วก็เหมือนแบบคังคกคังคกหน่อยนะ
<laughs>
อันนี้เปิดประมาณไหนครับเนี่ยพี่
ทำไมนะครับ
เปิดราคาประมาณไหนครับ
ห้าสิบบาท
โอ้จับต้อง
ครับ
เออจับต้องเลยพี่ ไม่แรงนะ จอนจอนจัดแคคตัสผมจำได้ละ
ครับใช่ครับ
ที่มาบุญครองใช่ป่ะพี่
นั่นแหละครับถูกต้อง
ก็คือสะดวกมาทักเป็น Facebook
ครับ Facebook หรือ ไอ จีก็ได้พี่ไอจี
ไอจีก็ได้
ก็ชื่อเดียวกัน
หรือถ้าเกิดจะมาที่จตุจักรก็โครงการยี่สิบหก
เอ่อยี่สิบสี่พี่ตรงนี้ยี่สิบสี่ใกล้ใกล้ใกล้ร้านภูฟ้าครับ
อ๋อขอโทษโครงการยี่สิบสี่ใกล้ อ่าออกจากประตู เอ็ม อาร์ ที มา
ใช่เลี้ยวเลี้ยวออกมาแล้วหันหลังให้
ถึงเลย
เอ็ม อาร์ ที เลี้ยวซ้ายเจอเลย
ครับ หรือทักมาถามที่เฟซก่อนก็ได้
ได้ครับผม
ขอดูทางเฟซก่อนก็ได้
ครับผม
ได้ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ